สบายดีสบายดี มื้อนี้ข่อยมาอัปเดตข่าวดี มื้อนี้ข่อยได้ยินข่าวดี ข่อยได้ยินข่าวดีเรื่องว่า อัน สิมีอันน่ะเงินช่วยเหลือรอบสองแท้เด้อพี่น้อง อ่า ว่าหกร้อยหกร้อยต่อครอบครัว บ่แม่นต่อคนคือแตะกี้เด้พี่น้อง หกร้อยต่อครอบครัว และกะอันน่ะ ข่าวดีสำหรับอัน ข่าวดีสำหรับอันนั้น ผู้ที่ว่างงานแม่นสิได้อันน่ะทิศละสามร้อย ว่าสิมีฮอดสี่เดือน ทิศละสามร้อยสิมีฮอดสี่เดือนเด้อ อันน่ะ แม่ลูกอ่อนได้ยินข่าวดีก็เลยมาเว้าสู่ฟังเดี๋ยวนี้กำลังอันน่ะ อ่าก็เจ้ากำลังอันน่ะโหวตกันอยู่ ใกล้สิได้แล้วแหละ ก็เจ้าโหวตกันสิฮู้ภายในมื้อนี้มื้ออื่น จังใดการ เฝ้าติดตามกันเนาะข่อยก็พยายามมันนะข่อยก็สิเฝ้าติดตามแล้วข่อยสิมาอัปเดตให้ฟังเด้อ